สวัสดีครับผม พี่จ๋า ไม่เสียเวลา เข้าเรื่องกันเลย เหมือนเดิมครับธรรมเนียมของโชคทุกครั้งก่อนจะเริ่มสอนตอนเริ่มต้นโชคจะย้ำย้ำย้ำให้พี่ฝังให้ได้เพราะอะไรรู้ไหมครับพี่หลายคนชอบบ่นนะชอบติดองค์ความรู้เก่าตรงไหนรู้ไหม หุ้นมันกำลังปักหัวลงอ่ะมันขึ้นไปสูงสุดแล้วมันกำลังจะทำลงอยู่เนี่ยพี่ก็คิดว่ามันจะทำขาเอ็นแล้วจะดีดตัวกลับมาทำนิวไฮใหม่หรืออะไรเงี้ยครับบางครั้งมันก็ลุ้นเหนื่อยดังนั้นถ้าเป็นไปได้ควรเลือกหุ้นที่เป็นขาขึ้นชัดเจนก่อนไหมที่จะเล่นอย่าเสี่ยงหุ้นที่ขึ้นไปแล้วมันย่อลงมาหัวมันปักมาแล้วนะครับอาทิตย์สองอาทิตย์เดือนสองเดือนก็ยังปักลงทำลงอยู่อย่างเงี้ยอย่าเพิ่งไปฝืนเข้ามันไหมลองดูหุ้นที่มันกำลังจะทำขึ้นไม่ใช่ทำลง อย่าลืมนะครับทำขึ้นเริ่มจากล่างกลางบน แต่ทำลงเริ่มจากบน ค่อยๆซึมมากลางและจะลงล่าง ต้องเข้าใจนะครับพี่ดังนั้นต้องเข้าใจก่อนนะว่าหุ้นขาขึ้นคือไล่จากล่างกลางขึ้นไปบนแต่หุ้นกำลังจะทำลงคือจากบนสูงสุดที่เป็นนิวไฮกำลังย่อลงมาหรือซึมลงหัวมันจะปักลงมาไอ้อย่างเงี้ยมันเป็นขาลงแล้วขาลงอ่ะมันไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ข้อนี้เลยทั้งทั้งโชคบอกพี่ว่าพี่ครับต้องเป็นหุ้นขาขึ้นเท่านั้นเข้าใจตรงนี้ไหม ทรงกราฟต้องชัดเจน มีเจ้ามือเข้ามาคุมราคาหุ้นจะต้องมีสภาพคล่องมีกระแสและปัจจัยรองรับทั้งหมดเนี่ยคือหัวใจเข้าหุ้นต้องท่องให้ติดเป็นนิสัยจนฝังเป็นสันดานให้ได้นะพี่นะอันนี้โชคบอกแล้วไงว่าหัวใจการคัดหุ้นถ้าเราจะคัดหุ้นเข้ามาเฝ้าการคัดหุ้นเข้ามาเฝ้าฟังไว้ครับต้องเป็นหุ้นขาขึ้นเท่านั้นทรงกราฟจะต้องชัดเจน ไม่ใช่ว่ามั่วขึ้นลงสะบัดไปสะบัดมาเรายังเดาทิศทางไม่ได้อะไรที่เดาทิศทางไม่ได้อย่าเล่นกฎของพี่โชคสอนไว้แล้วว่าชนะก่อนที่จะลบหรือชนะก่อนที่จะเล่นดังนั้นโอกาสในความเป็นต่อค่า อาร์ อาร์ คือ risk and reward นึกออกไหมครับค่าความเสี่ยงกับโอกาสจะได้อะเราจะต้องมีโอกาสได้มากกว่าความเสี่ยงหนึ่งต่อสามเป็นอย่างน้อยยิ่งหนึ่งต่อสี่ หนึ่งต่อห้าได้จะยิ่งดีมากดังนั้นฟังไว้เลยนะครับการคัดหุ้นอ่ะโชคบอกนิดหนึ่งนะหัวใจในการคัดหุ้นนะต้องเป็นหุ้นขาขึ้นทรงกราฟต้องชัดพี่ครับเวลาคัดหุ้นมาแล้วอย่าทำสถิติเซ็ตร้อย แล้วเขียนมาร้อยตัวเยอะไปหมดพี่จงแยกหุ้นออกมาเป็นสองกลุ่มจริงๆมันมีสามกลุ่มแต่โชคเน้นแค่สองกลุ่มกลุ่มแรก เอ เอ ก็หมายว่าดีมากๆดีมากๆกลุ่ม เอ เอ เนี่ยคือหมายความว่าเข้าหัวใจเข้าหุ้นแล้วนึกออกไหมครับมันเป็นหุ้นพร้อมทำแสดงว่าการเอาหุ้นคัดหุ้นมาจากเซ็ตร้อยเอาง่ายๆก่อนโชคบังคับให้คัดจากเซ็ตร้อยก่อนนะเพราะเซ็ตร้อยเป็นหุ้นพื้นฐานปัจจัยที่ค่อนข้างดี นึกออกไหมครับมันไม่ใช่หุ้นปั่นที่ขึ้นเร็วลงเร็วนะครับอันนั้นตายถ้าอย่างนั้นไม่เหมือนเซเว่นอัพมาเข้าใจไหมดังนั้นกำลังจะบอกว่าพี่จะต้องอะไรก่อนรู้ไหมพี่จะต้องคัดดูเซ็ตร้อยรอบแรกให้ได้ก่อนแล้วพี่ก็ต้องคัดมาส่งให้โชคดู ว่าหุ้นที่มันเตรียมทำณอาทิตย์นี้มีกี่ตัว แล้วพี่ก็เฝ้าแค่เตรียมทำเตรียมทำนี่เป็นกลุ่ม เอ เอ เข้าใจยังกับกลุ่ม A ก็คือพูดง่ายๆเตรียมทำเนี่ยมันแปลว่าอะไรรู้ไหมครับมันพร้อมมันมีโอกาสจะเล่นในอาทิตย์นี้เราก็เอามาเฝ้าแต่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  อีกกลุ่มหนึ่งนะครับเราเรียกว่ากลุ่ม A กลุ่ม A นี่คืออะไรรู้ไหมครับกลุ่ม A เนี่ยเราเรียกว่าสะสมความพร้อมเพื่อเตรียมนึกออกไหมครับกลุ่ม เอ เอ กลุ่ม เอ เอ กลุ่มแรกโคตรพูดง่ายๆพูดง่ายๆนะครับกลุ่มหุ้นพร้อมทำ แต่ทำวันไหนไม่รู้แต่มันพร้อมทำอันนี้เราต้องเอามาเฝ้านี่คือกลุ่ม เอ เอ กับสะสมเตรียมความพร้อมแต่ยังไม่ทำเข้าใจไหมมันอยู่ในขั้นสะสมก่อนถ้ามันขั้นได้ผ่านขั้นนี้ได้สะสมได้พร้อมนะเราก็ยกจากกลุ่ม A เนี่ยยกขึ้นมาไว้ในกลุ่ม เอ เอ ก็แปลว่าไอ้พวกนี้มันพร้อมทำเราจะพลาดมันไม่ได้ดังนั้นเวลาคัดหุ้นร้อยจริงๆนะครับพี่พี่ตามดูตานะครับมองไปร้อยตัวก็จริงนะแต่เวลาพี่คัดออกมาจริงๆนะครับแค่ สิบ ยี่สิบ ตัวเท่านั้น เอาง่ายๆกลุ่ม เอ เอ นะครับอาทิตย์หนึ่งมันจะมีอยู่ประมาณห้าตัวเจ็ดตัวถึงสิบตัว แต่กลุ่ม A เนี่ยอาจจะมีอยู่ สิบ ยี่สิบ ตัวก็ได้ ดังนั้นลองพยายามคัดเซตออกมานะครับเซตร้อยออกมาให้ได้สองกลุ่มกลุ่ม เอ เอ แปลว่า พร้อมทำคำว่าพร้อมทำชัดเจนนะครับผมกับกลุ่ม A A ธรรมดา A ธรรมดานี่คืออะไรรู้ไหมครับก็คือสะสมเตรียมความพร้อมเมื่อมันสะสมเตรียมความพร้อมแล้วได้ดีระดับหนึ่งแล้วเราค่อยปรับหุ้นพวกนี้ขึ้นมาไว้ในกลุ่ม เอ เอ ที่บอกว่าพร้อมทำเข้าใจข้อนี้ไหม จริงๆมันมี เอ เอ แล้วก็อ่ะกลุ่ม B จริงๆอ่ะกลุ่ม B หรือกลุ่ม F อ่ะก็ได้เพราะอีกอันหนึ่งคืออะไรไหมครับโชคไม่มองมาเลยโชคมองแค่สองกลุ่มเนี้ยมันลก favorite เข้าใจไหมครับลกกระดานที่โชคเอามาเฝ้าดูเข้าใจไหมครับดังนั้นโชคก็จะมองอะไรก่อนรู้ไหมหุ้นน่ะ นึกออกไหมครับลงมาแล้วเริ่มยืนได้ไหม นี่คือกลุ่มที่สามของโชคนะระหว่างมันจะลงอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้ามันยังไม่ลงมัน sideway ต่างๆนะโชคก็ยังไม่ค่อยสนใจกับมันหรอกโชคจะรอมันลงมาลงมาแล้วเริ่มยืนได้ อันเนี้ยโชคก็จะเฝ้าอยู่ในกลุ่มที่สามเพราะเวลามันยืนได้จะยืนโซนกลางหรือยืนโซนล่างก็แล้วแต่เวลามันยืนได้ยังไงก็มีจังหวะ rebound กลับโชคก็จะเฝ้าเป็นอะไรออกเป็นกลุ่มที่สาม เห็นไหมครับเนี่ยนี่คือการคัดหุ้นของโชค จริงๆนะครับลองฝึกคัดอย่างนี้พี่ไม่ต้องไปใส่ใจกับหุ้นร้อยตัวนะโชคให้สนใจหุ้นร้อยตัวคือเซ็ตร้อยจริง แต่เวลาคัดเข้ามาเฝ้าอ่ะ เลือกตัวที่มันรู้สึกว่า A A A จริงๆ สักห้าตัวสิบตัวมาให้ได้แล้วเราก็ตามดูอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าแล้วก็กลุ่ม A ก็คือสะสมเตรียมความพร้อม ถ้าความพร้อมมันได้ก็ยกมาไซไว้ในกลุ่ม เอ เอ อันนี้ได้ไหมเอ่ยต้องได้นะครับโชคพยายามอธิบายละเอียดนี่นี่คือเทคนิคการคัดหุ้นนะพี่ แต่ อันเนี้ยคัดไว้เพื่อเฝ้าหรือเตรียมทำหรือสะสมเตรียมทำเพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อข้อนี้ไงสัญญาณการเข้าซื้อ ระหว่างเราเอาหุ้นมาเฝ้าคราวนี้ถ้าเรามีเวลาเราก็ต้องดูก่อนนะครับว่ามีเจ้ามือเข้ามาคุมราคาไหมการมีเจ้ามือเข้ามาคุมราคาเราอ่าน bid offer ดู volume ดูการเล่นในตลาดว่าเขาเล่นไปในทิศทางใดเพราะทิศทางพวกนี้มันจะเป็นตัวสัญญาณบอกเลยว่าเขากำลังจะทำจริงแล้วเข้าใจยังดังนั้นฟังไว้ก่อนนะครับการคัดหุ้นเพื่อเข้ามาเฝ้า แต่หุ้นที่คัดมาแล้วเพื่อเฝ้าเราก็ต้องมาอ่านอะไรรู้ไหมครับเราต้องมาเรียนรู้การอ่านการเข้าซื้อมีเจ้ามือเข้ามาคุมราคาเป็นหุ้นที่มีสภาพคล่องตลาดนิยมมีกระแสและปัจจัยรองรับเข้าใจยัง อะไรพวกเนี้ยมันเป็นสัญญาณเข้าซื้อดังนั้นอย่าเพิ่งอ่านสัญญาณเข้าซื้อก่อนการคัดหุ้น เพราะมันเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรมันเสี่ยงแต่จงคัดหุ้นมาก่อนเพราะหุ้นที่คัดมามันมีโอกาสสูงที่จะทำขึ้นแล้วเรามาเฝ้าจังหวะการเข้าซื้ออีกทีหนึ่งนึกออกไหมครับอ่านสัญญาณในการเข้าทำในการลากในการในการปั่นราคาของเจ้าอีกทีหนึ่งแล้วเราจะได้เต็มแท่งเขียวหรือไม่ก็ไล่แท่งเขียวกับเขาได้ในเขียวใหญ่ volume หนา sideway แท่งแรกเข้าใจข้อนี้ไหม ต้องเข้าใจนะเพราะโชคบอกไงว่าเขียวใหญ่จะยิงบนแนวสะสมคือ sideway นึกออกใช่ไหมครับ sideway คือฐานของแท่งเขียวก็เหมือนแท่นปืนใหญ่เข้าใจยังแสดงว่าหุ้นเวลามันสะสมพร้อมทำนะครับมันต้องมีสัญญาณก่อนที่แท่งเขียวจะเกิดขึ้นอันเนี้ยเราก็จะเริ่มสอนแต่มันจะอยู่ในสามข้อเนี้ยเราก็ไล่ๆในการสอนแต่ในซองในสองสามครั้งหลังเนี้ยมันจะอยู่ในคำว่ามีเจ้ามือเข้ามาคุมราคาไหมต้องแยกก่อนนะ volume การอ่าน volume โชคยังไม่ได้สอนอ่านปัจจัยยังไม่ได้สอนตอนนี้หัวข้อของโชคคือข้อสามอย่างเดียวมีเจ้ามือเข้ามาคุมราคาอันนี้ต่างหากเจ้ามือเข้ามาคุมราคาคุมยังไงนี่ไง bid กับ offer เจ้ามือใช้ bid กับ offer bid คือเสนอซื้อ offer คือเสนอขายพี่รู้ไหมครับเม่าและเจ้าอุปกรณ์เดียวกันแต่ต่างกันปริมาณการวาง bid การวาง offer คือง่ายๆเจ้ารวยมีทั้งเงินก็หลายร้อยหลายพันล้านมีทั้งของก็หลายร้อยล้านหุ้น เข้าใจยัง ดังนั้นใครก็แล้วแต่มีอำนาจในการมีเงินและมีของสามารถกำหนดราคาหุ้นตัวนั้นให้ขึ้นหรือลงได้เลยนะ ข้อนี้สำคัญมาก เห็นไหมครับเนี่ย bid คือราคาเสนอซื้อ offer คือราคาเสนอขาย เพราะอะไรล่ะ การซื้อขายเป็นมหาชน เวลาเป็นมหาชนนะครับ มันมีทั้งคนอยากซื้อคนอยากขายเยอะไปหมดเลยนะครับ แล้วอยากซื้ออยากขายแต่ละคนต่างราคากันด้วย บางคนอยากขายถูก บางคนอยากขายแพง บางคนอยากซื้อถูก บางคนอยากซื้อแพง ฉันพอใจราคาเนี้ยอยากจะขาย ฉันอยากจะซื้อราคานี้ ฉันพอใจ ถ้าใครขายฉันก็ซื้อ มันเป็นอารมณ์ความต้องการ ดังนั้นกำลังจะบอกเลยว่า มันเลยมีตลาดหลักทรัพย์ขึ้นมา ตลาดหลักทรัพย์ก็เป็นอะไร เป็นสื่อกลาง เป็นหน้ากระดาน นึกออกใช่ไหมครับ ที่แบ่งคนออกมาเป็นสองกลุ่ม ใครอยากซื้อให้มาอยู่ฝั่งนี้ ฝั่ง bid ฝั่งนี้เราเรียกว่าฝั่ง bid ใครอยากขาย นึกออกใช่ไหมครับ ใครอยากขายก็ให้มาอยู่ฝั่ง offer หรือ offer นึกออกไหมครับ ไอ้อย่างเงี้ย ดังนั้นกำลังจะบอกว่าฝั่ง bid ใครอยากซื้อ ฟังไว้ใหม่นะครับเนี่ยใครอยากซื้อ ใครเสนอซื้อราคาแพงสุด นี่เลย ราคาบน ฝั่ง bid มีค่าเท่ากับการประมูลราคา วันนั้นณขนาดนั้นในราคาขนาดนั้น ใครประมูลราคาได้สูงสุด จะมีสิทธิ์ได้ขายก่อน ได้ซื้อก่อนเห็นไหมครับเนี่ย ใครเสนอราคาสูงสุด แพงสุดจะได้สิทธิ์ในการซื้อก่อนคนแรก แสดงว่าฝั่ง bid มีค่าเท่ากับการประมูล ฟังนะ มอง bid ให้เหมือนการประมูล การประมูลสินค้า การประมูลอะไรก็แล้วแต่ทรัพย์สินนะนะ ฝั่ง bid มีค่าเท่ากับการประมูล ใครประมูลสูงสุดณราคาขนาดนั้นจะอยู่บนสุด เพื่อมีสิทธิ์ในการได้ซื้อก่อนเป็นคนแรก เข้าใจข้อนี้นะครับ ใครที่เสนอซื้อราคาถูกที่สุด จะได้สิทธิ์ในการซื้อหลังสุด แปลว่า ประมูลแต่ราคาเนอะครับ สู้เขาไม่ได้ นึกออกใช่ไหมครับ ฟังไว้ก่อนนะครับ การประมูลซื้อสินค้า ใครประมูลได้แพงสุดจะได้อันดับแรก ใครประมูลถูกสุดก็จะอยู่หลังสุด เข้าใจยัง ดังนั้นเข้าใจหลักการของ bid ให้ได้ว่า bid มีค่าเท่ากับการประมูล ใครให้ราคาแพงอยู่บน จำไว้เลยนะครับผม แสดงว่าเมื่อราคาบนแพงสุด ราคารองลงมาก็ต้องถูกลงมา จำไว้แค่นั้นนะครับผม เหมือนกัน offer คือราคาที่อยากขาย แต่กฎของ offer มันมีไว้ว่า ใครที่เสนอราคาขายถูกที่สุดจะได้สิทธิ์ในการเข้าซื้อก่อนคนแรกในการขายก่อนคนแรก ใครที่เสนอขายราคาแพงสุดจะได้สิทธิ์ในการขายทีหลัง กำลังจะบอกว่า เอาตรงๆ ฝั่ง offer เหมือนตลาดสด ฟังไว้ใหม่นะ ฝั่ง bid เหมือนการประมูล แต่ฝั่ง offer เหมือนตลาดสด ร้านไหนขายถูกลูกค้าก็จะแห่ไปอะไร ไปอุดหนุนเยอะ เข้าใจไหมถ้าสินค้าประเภทเดียวกัน แต่ร้านนี้ถูกที่สุด เข้าใจยัง คนก็จะแห่ซื้อมากที่สุด ดังนั้น หลักการของ offer คือแม่ค้าตลาดสด เข้าใจยัง แต่หลักการของ bid คือผู้ชนะการประมูล แยกให้ออกนะ ฟังใหม่นะ อ่ะดูภาพนี้ดีกว่า หลักการของ bid ฟังไว้เลยนะครับ หลักการของ bid นะครับ คือต้องชนะการประมูลจึงจะเป็นคิวแรก หรือราคาแพงที่สุด ก็เหมือนผู้ชนะจะสามารถเสนอซื้อหรือซื้อสินค้าได้ก่อนคนอื่น เพราะเขาให้ราคาแพง ดังนั้นหลักการประมูลใครให้ราคาสูงมีโอกาสได้ก่อนจำไว้ แต่หลักการของ offer เป็นแม่ค้าตลาดสด ร้านไหนสินค้าเดียวกันทั้งตลาดก็จริงนะ แต่ร้านไหนขายถูกกว่า ลูกค้าก็จะแห่ไปซื้อกันเยอะ ดังนั้นแถวบนตรงนี้ครับเป็นแถวราคาถูกของ offer มันหมายความว่าใครๆก็มาแย่งซื้อราคานี้ เพราะในเมื่อซื้อร้อยห้าบาทได้ แล้วกูจะไปโง่ซื้อหกบาททำไมให้แพง หรือกูไปซื้อร้อยเจ็ดบาททำไมให้แพงจริงไหม แสดงว่าหลักการของ offer มีค่าเท่ากับแม่ค้าขายผักใน